ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านพี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft นะครับผม แน่ผมมีวิธีหายแหลกอีกวิธีนะครับอยู่ กดเข้าไปตรงนี้แล้วก็ นี่ครับ ผมปรับเป็นแฟนซีแล้ว ต้นไม้มันจะกลายเป็นแบบเปลี่ยนรูปร่างจากหนาทึบมาเป็นเห็นใบอ่อน มันก็จะทำให้ช่วยหายแหลกด้วยนะครับผม โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวผมขอเคลียร์ความฟาร์มข้าวก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคครับ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวมาเก็บเกี่ยวฟางข้าวก่อนครับ ทำไมพอพอมาอัดแล้วเนี่ย มันจะแหลกเหรอครับผม เมื่อกี้ผมเล่นหลังไมค์มันแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยนะ แต่พอมาอัดนี่ แหลกปื๊ดแหลกปื๊ด <laughs> โอเค ช่างมัน มันก็จะมาเล่นในสไตล์ตามสไตล์เราครับผม แล้วผมก็ทำฟาร์มเห็ดแล้วก็มี ฟาร์มข้าวนะครับผม แป๊บนึงครับ กินนมก่อนครับ <laughs> กินนมก่อน กินนมไปด้วยถ่ายคลิปไปด้วยฮะ นะ วันนี้ ทำอะไรดี บูมันนะคลุกข้าวอ่ะ อืม ทำอะไรดี แต่รู้แค่ผมต้องไม่วิ่งครับ อาหารที่เอามามันต้องไม่เสียเปล่า เดี๋ยวขึ้นอีกต้นนึงครับ ขึ้นอีกต้น ขนมนี่ก็แข็งจังเลย หลังมาผมมาตัดต้นไม้ขุดหินมาเยอะมากเลยครับเนี่ย เดี๋ยวไปตัดต้นไม้ต่อเลย เดี๋ยวดูก่อนว่ามืดหรือยัง ยังไม่มืดงั้นเราออกไปตัดดาบนะครับ เฮ้ยผม เตรียมดาบไปดีกว่า ดาบที่เพิ่งคราฟใหม่มา อ๋อ มันแหลกแหลกมากเลยครับตอนเนี้ยที่ผมเล่นอยู่เนี่ยจะค้างอยู่แล้ว เอ้าสวยละลืมเอาอาหารมา ช่างมัน โอเคเราอู้ไม่ได้ แป๊บนึงครับขอกินขนมก่อนครับ ตอนนี้ผมกินทาโร่อบร่องอยู่ครับอร่อยมาก โอเค ตอนคืนนะผมจะลงคลิปทุกๆสามสิบนาทีนะครับผมเพราะว่ามันต้องมีเวลาโหลดนะลงคลิปสามสิบถึงสี่สิบนาที ติดต่อกันนะครับผม วันนี้ผมคิดว่าได้ลงประมาณเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน หนึ่ง สามสี่ น่าจะหกคลิปมั้งวันนี้หรือห้าหรือสี่หรือสามหรือสองหรือหนึ่งไม่รู้ครับ อืม โอ้ แป๊บนึงครับกินขนมก่อนครับ อืม อืม โอ้โหเอื้อมไม่ถึงผมก็ไม่ไม่พยายามครับผม โอเคไปกินไปกินขนมปังก่อน ไปเลย เนี่ยครับผมเอาครึ่งหนึ่งมาครับไม้แล้วครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้ทำฐานนะครับ เป็นสูตรครับเป็นสูตร อืม วันนี้ก็น่าจะได้แค่ปลูกข้าวแล้วนะ อืม อืม กิน ถ้ามันกินเร็วจัง อืม กินขนมต่อครับ <laughs> เนี่ย จะหมดห่อแล้ว ตั้งมัน เล่นต่อ อืม โอ้คัน ยุงยุงกัดนะ ยุงก็กัดกัดขาไป เออ โอ้ย อืม อืม ก็จะหมดเวลาแล้วนะครับผม อืม เล่นให้ครบสิบนาทีดีไหมเนี่ย นาทีดูสิ อืม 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 อืมเข้าตัวละ ไป เก็บข้าว